สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันเรื่องสุนทรภู่สู่โลกวรรณกรรมไทยนะคะ หัวข้อแต่ละหัวข้อนะคะ ก็จะแบ่งตามประเภทที่จะสอนวันนี้เลยนะคะ ความสำคัญของสุนทรภู่ในวรรณกรรมไทยนะคะ เป็นกวีเอกนะคะที่ยกระดับกลให้เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในหมู่ประชาชนค่ะ โดยเฉพาะการประพันธ์กลนิราศและกลนิทานค่ะ รวมถึงการวางจังหวะการประพันธ์แบบใหม่ทำให้บทกวีเข้าถึงได้อย่างง่ายขึ้น ผลงานของท่านที่เด่นนะคะก็จะเป็นพระอภัยมณีค่ะ ได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดวรรณคดี และท่านนะคะยังได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านวรรณกรรมในปีพ.ศ. 2529 ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นประวัติของสุนทรภู่นะคะ สุนทรภู่นะคะเกิดในวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายน พ.ศ. 2329 ค่ะ สถานที่เกิดนะคะก็จะเป็นบริเวณเหนือของราชวังหลักค่ะ หรือในปัจจุบันนะคะคือสถานีรถไฟบางกอกน้อยค่ะ บิดานะคะเป็นชาวบ้านกล่ำค่ะ อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ส่วนมารดานะคะไม่ปรากฏชื่อที่แน่ชัดค่ะ แต่ว่าเชื่อนะคะว่ามีพื้นเพมาจากเมืองอื่น เช่น เพชรบุรีหรือฉะเชิงเทราค่ะ การได้รับราชการและการบวชนะคะ การได้รับราชการครั้งแรกเมื่อเติบโตขึ้นนะคะ ได้รับราชการในเมืองหลวงนะคะ และก็ได้เป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิต ประจำพระราชสำนักของรัชกาลที่2ค่ะ การบวชนะคะ หลังจากสิ้นรัชกาลที่2สุนทรภู่ได้ออกบวชที่วัดเทพธิดารามค่ะ เป็นเวลาทั้งหมดนะคะ 18 ปี จากพ.ศ. 2367 ถึงพ.ศ. 3085 ค่ะ และได้กลับมารับราชการครั้งที่2นะคะ หลังจากการบวชนะคะ ก็ได้รับตำแหน่งเป็นอารักษ์นะคะ ในสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑามณีค่ะ ต่อมานะคะ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ในรัชกาลที่ 4 จึงได้เลื่อนตำแหน่งให้เป็นพระสุนทรโวหารค่ะ ผลงานเด่นนะคะ ก็จะเป็นประเภทของนิราศนะคะ นิราศภูเขาทอง นิราศสุพรรณ นิราศเมืองแกง นิราศพระบาท นิราศวัดเจ้าฟ้า นิราศอิเหนา นิราศพระปฐม นิราศเมืองเพชร และนิราศลำพันธิบาทค่ะ แล้วก็เป็นประเภทของนิทานนะคะ ก็จะเป็นพระอภัยมณี โคบุตร พระชัยสุริยา รัตนวงศ์ แล้วก็สิงหาไตรภพค่ะ แนวคิดและคุณค่านะคะ แนวคิดนะคะ ซึ่งเป็นสาระที่ผู้เขียนนะคะต่างสื่อออกมานะคะ เช่น เนื้อหา ข้อคิด คติใจ และคุณค่าค่ะ ซึ่งจะใช้นะคะประโยชน์นะคะ ให้ผู้อ่านเนี่ยได้รับประโยชน์จากวรรณกรรม โดยแบ่งเป็นคุณค่าด้านวรรณศิลป์ที่เน้นความงดงามของภาษา และเน้นอารมณ์ของความรู้สึกค่ะ และยังเน้นด้านสังคมนะคะที่เน้นปัญญาและข้อคิดในการดำเนินชีวิตค่ะ การถูกยกย่องกวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ การถูกยกย่องเป็นนะคะกวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ คือการยกย่องเชิดชู พระสุนทรภู่โวหาร ซึ่งที่รู้จักกันในชื่อของสุนทรภู่ ซึ่งเป็นกวีสำคัญในต้นสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ผลงานของท่านนะคะได้เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางและยังคงได้รับการศึกษาชื่นชมจนมาถึงปัจจุบันอีกด้วยค่ะ เหตุผลที่สุนทรภู่นะคะได้รับการยกย่องก็คือผลงานการประพันธ์อันมากมายนะคะ ท่านนะคะได้ประพันธ์ผลงานจำนวนมากหลากหลายประเภทนะคะ อย่างเช่น นิทาน นิราศ แล้วก็เป็นสุภาษิตหรืออาจจะเป็นบทละครค่ะ ผลงานที่มีคุณค่านะคะก็จะเป็นผลงานของท่านที่มีความโดดเด่นในด้านการใช้ภาษา และเนื้อหาสะท้อนแง่มุมของชีวิต สังคมและความเชื่อค่ะ รวมถึงการสอดแทรกนะคะ คติธรรมข้อคิดที่ได้เป็นประโยชน์ค่ะ การได้รับการยอมรับจากนานาชาติค่ะ องค์การยูเนสโกนะคะได้ยกย่องให้สุนทรภู่นะคะเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านวรรณกรรม และในวาระครบรอบ 200 ปีค่ะ ผลงานด้านวรรณคดีที่ยาวที่สุดนะคะ คือวรรณกรรมเรื่องพระอภัยมณี ถือว่าเป็นกวีนิพนธ์ที่ยาวที่สุดในโลก โดยมีบทประพันธ์ถึง 12,706 บทค่ะ และสุดท้ายนะคะ มีผลงานในหลายราชการค่ะ ท่านนะคะได้มีผลงานเกี่ยวกับการประพันธ์ที่โดดเด่นนะคะ ในสี่รัชกาลแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ได้แก่รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 10 ค่ะ วันนี้เนื้อหาของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ